วิธีทำงานแบบพุทธ เดี๋ยวขี้เกียจ เดี๋ยวบ้าพลัง ทางสายกลางอยู่ตรงไหน โลกยุคใหม่อาจเหลือคนทำงานอยู่สองพวก พวกแรกขี้เกียจสุดๆ คิดถึงวันหยุดอยู่ตลอดเวลา พวกที่สองบ้าพลัง ยังทำต่อไม่เลิกแม้ในวันหยุด แต่คนคนเดียวกันอาจเข้าพวกขี้เกียจสุดๆ แล้วหลุดมาเป็นพวกบ้าพลัง เหมือนผีเข้าผีออกในโลกที่ไม่มีความแน่นอนนี้ อาจเป็นเพราะยุคเราไม่เหมือนยุคไหนๆที่ผ่านมา เริ่มต้นชีวิตกันด้วยการเจอสิ่งเร้ารุนแรง เมื่อบันเทิงก็บันเทิงมากจนไม่อยากจากไปไหน ให้ทำอะไรก็มือไม้อ่อน ใจจดจ่ออยู่แต่เรื่องเล่น เรื่องคุยกับผู้คนหลากหน้าหลากตา แต่เมื่อได้เป้าหมายอะไร ก็มักเร้าใจด้วยรางวัลก้อนใหญ่ ตลอดจนความสนุกระหว่างทางไปถึงเป้าหมาย ความคืบหน้าวัดค่าได้เป็นตัวเลขที่ชัดเจน แปลงร่างจากศพบนที่นอน ให้กลายเป็นหุ่นยนต์มีไฟแรงสูงขับเคลื่อน เพียงนึกถึงตัวเลขแสดงความคืบหน้าเท่านั้น และเมื่อล้มเหลวบ้าง สำเร็จบ้าง ตกแอกลงมาเจ็บหนักบ้าง ลอยเท้งเต้งขึ้นไปยิ้มค้างติดลมบนบ้าง ในที่สุดก็เบื่อหน่ายสัมผัสเร้าใจรุนแรงทั้งปวง ไม่รู้สึกรู้สาหรือยินดียินร้ายกับเป้าล่อไหนๆ ในที่สุดก็อยากกลับมาทอดหุยงอมืองอเท้าอีก เกษียณตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย อ้างว่าขอเวลาเยียวยาโรคเครียดขึ้นสมอง แต่ในที่สุดก็ต้องประสบกับโรคเบื่อกัดกระดูกอีกจนได้ ทั้งความเกียจคร้านและอาการบ้าพลัง จึงเป็นสุดโต่งแห่งวัยทำงานที่ผิดพลาด ใช้ร่างกายมากเกินไปจนพัง หรือไม่ก็ไม่ใช้ร่างกายเลยจนเปื่อย ใช้อารมณ์มากเกินไปจนอึดอัด หรือไม่ก็คลายอารมณ์มากเกินไปจนเลื่อนลอย ทำงานแบบพุทธ คือการทำงานอยู่บนวิถีทางระลึกถึงความพอดี เมื่อใดเครื่องร้อน ต้องมีสตินึกถึงการพักเครื่องให้เย็นลง ละสายตาจากเป้าหมายมองไปกว้างๆ เพื่อให้สายตากลับมามีกำลังโฟกัสใหม่ แต่เมื่อใดเครื่องเอื่อยเฉยเย็นชืด ก็ต้องมีสตินึกถึงการเร่งเครื่องให้แรงขึ้น คิดถึงเป้าหมายเพื่อพุ่งเข้าหา ให้รู้ว่าชีวิตสนุกกับอะไรได้จริงบ้าง เมื่อหลุดพ้นจากความขี้เกียจและบ้าพลัง คุณจะมีพลังเหลือเฟือแบบสบายๆ เป็นสุขอยู่บนทางสายกลางแห่งความไม่กระด้างและไม่ปวกเปียก ไม่คิดอยากมีเวลาวันละ 48 ชั่วโมง แล้วก็ไม่คิดอยากลาพักร้อนชั่วนิรันดร์ด้วย